มีเกมเอาไว้ทดสอบความรู้เกมใหม่จากชุมชน Game for All นะครับ ชื่อเกมว่า
Button Capital Question for นายรู้รอบตัวชุดที่หนึ่ง
Capital Question Online รู้รอบตัวชุดที่ 1 นะครับผม ทดสอบความรู้เรื่องเมืองหลวงกันครับ อยู่ในหมวดของ
Heading Level 2บวกเกมค้นทดสอบความรู้ประลองปัญญา
ทดสอบความรู้ประลองปัญญากันนะครับผม เกมนี้เล่นคนเดียวก็ได้ เล่นหลายคนก็ได้ด้วย ห้องหนึ่งจะเล่น 2 คน 3 คน 4 คน 5 คน ทดสอบก่อนกันตอนนี้ผมทดสอบที่ 5 คนนะครับ จะเล่น 6 7 8 ก็ลองดูกันนะครับ ว่าเล่นได้สูงสุดกี่คน แต่ในทางทฤษฎีบอกว่าเล่นได้ถึง100 คนนะครับ
Button Capital Question for นายรู้รอบตัวชุดที่หนึ่ง
เดี๋ยวกดเข้าไปที่ชื่อเกมนี้กันนะครับ เล่นได้ทั้งบน iPhone Android และตอนนี้ผมสาธิตบนคอมพิวเตอร์นะครับ สาธิตให้กับเพื่อนๆคนตาบอด แต่ว่าเล่นได้กับ ใครที่เป็นทุกๆคนอาจจะมองเห็นมองไม่เห็นเล่นด้วยกันได้ครับ
กับ Capital Question for นาย
เข้าไป
Document ชื่อของคุณ Edit Blank Half
เข้ามาถึงปุ๊บจะให้เราตั้งชื่อนะครับ จะภาษาอังกฤษก็ได้ จะตัวเลขก็ได้ จะภาษาไทยก็ดี เดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดก่อนผมกด Escape หรือเพื่อนๆที่ใช้บนสมาร์ทโฟนก็ปัดซ้ายปัดขวาหานะครับผม
Heading Button กลับเมนู
จะมีปุ่มกลับเมนูหลักเอาไว้กลับไปยังหน้าหลักของชุมชน Game for All
เกมที่เล่นร่วมกันได้แบบออนไลน์มาแข่งกันทายว่าประเทศนี้มีเมืองหลวงชื่อว่าอะไรเพียงตั้งชื่อ
นี่คือ
Button กลับเมนูเกมที่เล่นร่วมกันได้แบบออนไลน์มาแข่งกันทายว่าประเทศนี้มีเมืองหลวงชื่อว่าอะไรเพียงตั้งชื่อ
รายละเอียดเนาะก็คือ เกมสำหรับทายเมืองหลวงกัน แล้วก็เพียงตั้งชื่อ
แล้วจะสร้างห้องใหม่หรือเข้าร่วมห้องที่มีเพื่อนสร้างไว้ก็ดีแต่ละรอบจะมีทั้งหมด7ข้อ
จะเล่นคนเดียวหรือ สร้างห้องใหม่แล้วเล่นคนเดียว หรือกดเข้าร่วมห้องที่มีเพื่อนๆสร้างไว้นะครับ โดยในแต่ละรอบที่เราเล่นจะมีทั้งหมด 7 ข้อ นะครับผม
สรุปผลคะแนนว่าใครจะชนะ
แล้วก็สรุปผลว่าจะมีใครชนะตอนที่เราเล่นครบ 7 ข้อแล้ว โดยแต่ละข้อจะมีเวลาให้ 20 วินาทีนะครับผม คือถ้าเล่นคนเดียวตอบปุ๊บก็จะไปข้อต่อไปเลย แต่ถ้าเล่นหลายคนก็ต้องรอให้เพื่อนคนสุดท้ายตอบเสร็จก่อน และถ้าเพื่อนคนสุดท้ายยังไม่ตอบ หรือเราเล่นคนเดียวแล้วไม่ตอบภายใน 20 วิก็จะไปยังข้อต่อไปอัตโนมัตินะครับไปตั้งชื่อกันดีกว่า
หรือเล่นคนเดียวก็สร้างห้องและกดเริ่มเกมได้เลยชื่อของคุณ Edit Blank Button ยืนยัน
เดี๋ยวนะครับ
ชื่อของ
ใส่ชื่อดีกว่าผมก็
ไทยวงเล็บ English ไทยวงเล็บเปิด English วงไทยวงเล็บหอหีบมอมาปออ่างคอปออามอมา
หมอคอม แล้วก็
หมอคอมยืนยัน Button
แท็บมาที่ปุ่มยืนยัน หรือปัดขวามาที่ปุ่มยืนยันนะครับ แล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง หรือผมก็ enter
Lobby Heading Level 2สร้างห้องใหม่ Button ห้องที่เปิดอยู่
เราก็จะเข้าสู
Heading Level 1 แคปิ
่
Button กลับเมนู Heading Level 2 Lobby
ล็อบบี้นะครับ เพื่อที่จะสร้างห้องใหม่ หรือไปดูว่ามีใครเปิดห้องเพื่อจะเข้าร่วมกับเขาไหม
Button สร้างห้องใหม่
เนี่ยครับก็จะมีปุ่มสร้างห้องใหม่
Heading Level 3ห้องที่เปิดอยู่ Heading Level 3ห้องที่เปิดอยู่
เนี่ยครับ ถ้าเราเลื่อนลงแล้วยังไม่มีก็แสดงว่ายังไม่มีห้องไหน ที่มีใครสร้างนะครับ เพราะเกมเพิ่งนำขึ้น
Button สร้างห้องใหม่
เราก็กดสร้างห้องใหม่กันครับ
Capital Question for Microsoft Edge Region ข้อความจาก tab9.tab.or.th dialog ตั้งชื่อห้อง colon ตั้งชื่อห้อง colon edit blank
ตั้งชื่อห้องก็ตั้งภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ อันนี้เราก็เป็นทดสอบ
ทอทหารดอเด็กซอสออ่างบอใบไม้
แล้วก็ enter ได้เลยนะครับ หรือกดตกลงได้เลย
Heading level 2ห้อง colon ทด
เมื่อห้องที่คุณสร้างเสร็จ เมื่อคุณกดยืนยันชื่อห้องจะมีเสียงติ้งนะครับ และถ้าผมจำไม่ผิดเวลาเพื่อนมีเพื่อนใหม่เข้ามาในห้อง ก็จะมีติ้ง ถ้ามีติ้งติ้งติ้งยิ่งติ้งเยอะก็แสดงว่าเพื่อนเข้ามาในห้องเยอะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้อ้าวทำไมตอนนี้
Desktop ไม Capital
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ทำไม
Off 2 Capital
หลุดแล้วครับผม
ตกลง button focus 1 off 1
อ้าว เดี๋ยวนะห้องเกิดอะไรขึ้นครับ นี่มัน โอ้โห
Capital Question button สร้างห้องใหม่
เดี๋ยวนะครับ พอดีห้องหลุดไป อยู่ๆก็เกิดอาการนะครับ ก็ตอนนี้เข้ามาได้แล้วนะครับ
Heading level 1 Capital Question button กลับเมนูหลัก
ก็จะมีปุ่มกลับเมนูหลัก
Heading level 2ห้อง colon KK
ห้อง KK ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อห้องใหม่นะ
สตาร์คนที่สร้างห้องกดเริ่มเกมได้คนเดียวเท่านั้นแต่ละข้อมีเวลา 20 วินาที
เนี่ยครับ คนสร้างห้องเป็นรายละเอียดนะครับ กดเริ่มเกมได้คนเดียวเท่านั้น
ถ้าต่อกันครบทุกคนก่อน 20 วินาที จะไปยังข้อถัดไปทันที แต่ถ้ายังมีผู้เล่นวินาทีก่อน
นี่รายละเอียดนะ
โดยถ้าท่านใดต่อไม่ทันเวลาในข้อนั้นเสียไป1คะแนนนะ
อย่างที่ผมอธิบายไปเลยนะครับ คือคำอธิบายเดียวกันอยู่ที่ตรงนี้แล้ว
ตอนนี้มีผู้เล่นในห้องดังนี้คนลิวิต1ในให้หมอคอวงเล็บเปิด0คะแนนวงเล็บปิด
นะครับ ก็มีผมนะ
Out of list button เริ่มเกม
ไม่มีแล้ว ก็มีปุ่มเริ่มเกมเลย เพราะยังไม่มีใครเข้ามาร่วมจอยห้องกับผมนะครับผม
ลิวิต Out of list button เริ่มเกม
ผมก็กดที่ปุ่มเริ่มเกม
Capital Question for my document เวลา colon 21 วินาที ข้อที่1 colon เมืองหลวงของอิตาลีคืออะไร Heading level 2
เมืองหลวงของอิตาลีคืออะไร
button โรม button เวนิส button มิลาน
อะไรอะโรมเวนิสมิลานผมก็ตอบมั่วแล้วกัน
Button โรม
โรมนะโรมกรุงโรมหมาป่าโรมาใช่ไหม
Capital Question for my document button โรมข้อที่2 colon เมืองหลวงของกาตาร์คืออะไร Heading level 2
กาตาร์เหรอไม่รู้แล้วล่ะครับเพื่อนๆก็จะมีตัวเลือก3ตัวเลือกนะครับ
button อันวาคา Button โดฮา
เนี่ยโดฮาหรือเปล่า
Button อันรายาน
อะไรอะไม่รู้อะไม่รู้จริงๆอะกาตาร์เมืองหลวงคืออะไรก็เป็นการที่เราได้เล่นเกมแล้วก็ได้ความรู้กันไปด้วยนะครับได้รู้ว่าเมืองหลวงของแต่ละประเทศในโลกอ้าวเนี่ยตอบไม่ทันเขาไปข้อต่อไปเลย
Button กลับเมนู
นะครับ
Heading level 2ข้อที่3 colon เมืองหลวงของแอลจีเรียคืออะไร
ถ้าตอบไม่ทันเขาจะไปข้อต่อไปทันทีแล้วเราอดได้คะแนนนะครับแอลจีเรียเมืองหลวงคืออะไรครับ
Button แอลเจีย Button โบราณ Button คอนสแตนติน
เนี่ยผมว่าแอลจีเรียก็ต้องแอลเจียสิครับผม
Button แอลเจีย Capital Question for my document button แอลเจียข้อที่4
เนี่ยอย่างเงี้ย
colon เมืองหลวงของสิงคโปร์คืออะไร Heading level 2
สิงคโปร์ สิงคโปร์เมืองหลวงมีเมืองหลวงด้วยเหรอ
Button เซนโตซา
เซนโตซาอันนี้เป็นเกาะนะ
Button จูรง
จูล่งจูล่งนี่มันอยู่ในสามก๊กไหมเหรอ
Button สิงคโปร์
สิงคโปร์ก็เมืองหลวงสิงคโปร์แล้วกันใช่ไหม
Capital Question for my document
ตัวไหนที่คุณจะเลือกคุณก็1นิ้วแตะ2ครั้งหรือ Enter หรือ Space Bar นะครับแล้วแต่คุณใช้แต่ละระบบปฏิบัติการ
Button กลับเมนู Heading level 2ข้อที่5 colon เมืองหลวงของเปรูคืออะไร
เปรูอ่ะเปรูคืออะไร
Button อาเรกิปา
อาเลกิปา
Button ลิมา
ไม่รู้เลย
Button กุโก
กุดโกแล้วกัน
Capital Question for my document button กุโกข้อที่6 colon เมืองหลวงของนิวซีแลนด์คืออะไร Heading level 2 button ไครเชอร์
ผมตอบไป เร็วๆนะ
Capital Question for my document button ไครเชอร์ข้อที่7 colon เมือง button
ผม
อันนา Button อัมมาน Capital Question for my document button
กรุณา
จบแล้ว
อัมมาน สรุปผลผู้ชนะคือหมอคอม Heading Level 2
คือเล่นคนเดียวก็เลยชนะนะครับ เป็นคนชนะ
วิทหนึ่งในให้หมอคอมโคน4คะแนน
แล้วก็ เขาก็จะบอกว่าเราได้กี่คะแนน พอเล่นจบแล้วก็จะมีปุ่ม
Off list button กลับไปเลือกห้องใหม่
กลับไปเลือกห้องใหม่นะครับ Enter ปึ้ ง
Capital Question online Document Heading Level 3 ห้องที่เปิดอยู่ล็อบบี้
แต่ถ้าเล่นหลายๆคนนะครับผม
Head
ก็จะกลับมาที่ล็อบบี้เล่นหลาย ๆ คนก็จะบอกว่าใครเป็นผู้ชนะ แล้วคนที่ 1 ได้กี่คะแนน คนที่ 2 ได้กี่คะแนน คนที่ 3 ได้กี่คะแนน เราก็จะรู้ว่าคนที่มาเล่นกับเรา ใครได้กี่คะแนนและใครเป็นคนชนะกันด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ส่งเสริมการ เขาเรียกว่ารู้เป็นชุดรู้รอบตัวชุดที่ 1 นะครับ Capital Question ผมออกเสียงไม่ค่อยถูกเลย ออนไลน์ ก็ เกมไหนถูกใจก็เล่นนะครับ ส่วนตรงไหนรู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่ใช่ก็ผ่านกันได้ เพราะว่าเราทำเกมมาให้ตอบสนองกับ ผู้ที่ชอบในแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน ชอบก็ขอบคุณครับ แต่ถ้าไม่ชอบ ก็ขอบคุณครับ ยังไงก็ตาม บริการหมอคอม1414 เราก็จะ นำสิ่งดีๆมาให้คุณนันนี้ก็เป็นบริการใหม่อีกหนึ่งบริการนะครับ Game for All 1414 Plus นะครับผมก็เดี๋ยว ไปแล้วดีกว่า สวัสดีครับ
บริการหมอคอม 1414 plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข 1414 เข้าสู่เมนูหลักให้กด 9 แล้วกด 1 สนทนาได้ทันที